สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งนะฮะ เขาว่ากันว่านะครับ พิเศษให้ใส่ไข่นะครับ แต่ถ้าใส่ใจให้ใส่แมสนะฮะ
เดี๋ยวจะให้เก๋าเรียนผ่านออนไลน์นะ บ้านเก๋ามีคอมพิวเตอร์ไหม มีแต่ดงกล้วย
อ่ะดูหนังสือแล้วก็เตรียมหนังสือให้เรียบร้อยวันนี้ใครกินข้าวอยู่ก็กินด้วยดูด้วยไปแค่หน้าครูก็แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เข้าใจไหม
ครูไทยสู้ไหวแล้วจะทำยังไงดีเราเป็นค่านิยมที่ผ่านมานานแล้ว ว่าใครจบใครเรียนอะไรก็แล้วแต่ ไอ้พวกหัวดีๆมันไปเรียนที่ไหนครับที่เราใช้คำว่าหัวดีพวกเรียนเก่งเนี่ย อาชีพที่เลือกหรือวิชาที่เลือกเขาไม่เลือกครูถูกไหมครับก็ต้องบอกตรงๆพอเรียนมันเก่งมากๆเราไปดูก็ได้พวกที่ entrance สอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าไอ้ ทีแคสอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ก็เลือกพวกหมอสมัยก่อนนี่เลือกนิเทศศาสตร์หวังว่าจะมาเป็นอะไรอ่ะผู้สื่อข่าวมาทำงานทางด้านสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะแต่ตอนหลังนี่ก็ถอยไปบางคนเรียนนิติศาสตร์เห็นไหมฮะไปเป็นทนายไปเป็นอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับ นะฮะหรือหมอเนี่ยพวกหมอนี่อาชีพเรียกว่าครีมครีมหรือวิศวะ พวกนี้จะดูดพวกนี้หมด เสร็จแล้วสุดท้ายมาเหลืออะไรครับไม่รู้จะเรียนอะไรก็ลงมาเรียนครูขออนุญาตนะนี่เราไม่ได้ว่าอะไรครูที่จบมาแล้ว แต่ด้วยระบบการศึกษามันเป็นอย่างนี้ก็คืออ้าวไปเรียนครูแล้วกันอย่างน้อยสุดก็มันมันก็สามารถเป็นครูได้อะทำไมมีไปประกอบวิชาชีพครูแล้วเดี๋ยวก็เป็นครูแล้วกันมาเรามาอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปอะไรทำอะไรก็ได้นะ สุดท้ายก็ไปเรียนครูเห็นไหมฮะโดยไม่ได้เอาคนที่มีศักยภาพมีความสามารถหรือมีเขาเรียกว่ามีความเก่งถูกไหมครับในหลายประเทศเนี่ยนะครับขออนุญาตพูดเลยนะครับว่าเขาให้ความสำคัญกับตัวเริ่มต้นตรงนี้ครับ นั่นก็หมายความว่าต้องเอาคัดคนเก่ง ต้องเอาคัดคนที่มีศักยภาพความสามารถจริงๆนี่ลงไปอยู่ในอาชีพครู ขออนุญาตเลยชัดเจนแล้วแล้วให้ผลตอบแทนมันสูง พอผลตอบแทนสูงปั๊บมันก็มีแรงจูงใจที่คนอยากจะจบครูถูกไหมฮะแล้วจบครูปั๊บเนี่ยมันก็มีโอกาสในการที่เขาเรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีในการดำเนินชีวิตแต่ของเราเนี่ยเนื่องจากผลตอบแทนมันก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็ทุกคนรู้ว่าเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปเป็นหนี้ถูกไหมฮะ แต่ถ้าไม่มีทางเลือกจริงอ่ะก็ต้องไปเป็นครูเนี่ยเป็นด้วยความจำใจนะฮะมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มแก้ตั้งแต่ตรงนี้ครับมันต้องใช้เวลาครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องบอกว่าเราต้องดูตรงนี้ผลตอบแทนของครูเนี่ยขออนุญาตนะผมมีตัวเลขเปรียบเทียบให้ท่านฟังนะฮะเพราะว่าในบางประเทศเนี่ยนะครับพบชัดเจนเลยนะครับว่าเขาจ่ายเงินเดือนหรือผลตอบแทนของครูนี่ไม่เหมือนกัน ประเทศที่เงินเดือนสูงครูเงินเดือนสูงอันดับหนึ่งเลยนะเขาพบว่าประเทศลักเซมเบิร์กนะครับลักเซมเบิร์กนี่ก็ปรากฏว่าเขาได้ สี่จุดสาม ล้านบาทต่อปีโดยเฉลี่ยนะฮะอันนี้เดี๋ยวท่านคิดดูแล้วกันว่าครูไทยเราได้สักประมาณเท่าไหร่นะครับเงินเดือนนะลองคูณคูณดูก็ได้นะสมมติเงินเดือนสักหมื่นห้าสองหมื่นนะสองหมื่นเนี่ยท่านลองนึกดูนะฮะเอาสองหมื่นก็ได้สองหมื่นคูณที่ก็สักสองล้านเนี่ยนะ ไอ้ไม่ใช่สิสองล้านสิบสองเออสองสองแสนก็บาทสามแสนบาทเองนะฮะสองหมื่นเนี่ยคูณด้วยสิบสองเข้าไปเนี่ยนะฮะ ถ้าเยอรมันเนี่ยนะครับสุดยอดมากเยอรมันนี่อันดับสองนะ สามจุดหนึ่ง ล้านบาทต่อปี เยอรมันนี่ถือว่าเงินเดือนสูงนะฮะเพราะว่าเยอรมันเนี่ยมีคนเคยถามนะฮะนางแองเกลาแมร์เคิลซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของเยอรมันนะครับหญิงเหล็กคนนี้นะสุดยอดมาก เรียกร้องว่าทำไมเขาไออาชีพอื่นเนี่ยนะทำไมเขาไม่ได้เงินเดือนสูงเหมือนครู นะนางแองเกลาแมร์เคิลบอกว่า เธอไม่มีสิทธิ์เรียกร้องครูต้องอันดับหนึ่งเพราะว่าที่เธอมาเป็นอาชีพพวกนี้ก็ผ่านมาจากครูไง เพราะฉะนั้นครูนี่เป็นต้นแบบของทุกวิชาชีพในนี้เพราะฉะนั้นต้องให้เขาเงินเดือนมากสุดโอ้ เขาให้ความสำคัญนี้เลยเยอรมันนี่เงินเดือนสูงนะครับหรือว่าพวกเนเธอร์แลนด์เนี่ยในยุโรปตรงนี้ก็อันนี้ก็เงินเดือนสูงนะครับเนเธอร์แลนด์นี่ก็ สองจุดเจ็ด ล้านบาทต่อปีหรือว่าพวกอะไรฮะออสเตรียก็อยู่ในในนี้เหมือนกันประมาณ สองจุดหก ล้านบาทต่อปีนะครับและแม้กระทั่งอเมริกาก็ สองจุดสอง ล้านบาทต่อปีนี่หมายความว่าเป็นเรื่องของอาชีพพื้นฐานเป็นอาชีพที่เขาให้ความสำคัญเลยเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าเห็นความสำคัญคือให้ความสำคัญไปกับเรื่องของครู เห็นไหมฮะแต่ในขณะที่ประเทศไทยเราไม่ได้อยู่อันดับต้นๆเลยครับถูกไหมครับ นี่ไงคือเพราะครูเป็นผู้สร้างประเทศเราเคยเปรียบเทียบอย่างนี้บอกครูเหมือนเรือเรือจ้างเพราะนั้นก็อย่าไปเอาอะไรกันมากมายเพราะค่าเรือจะขึ้นราคาทีก็ไม่ค่อยได้ค่าเรือขึ้นเท่าไหร่นะครูเหมือนแม่พิมพ์ทุกวันก็พิมพ์อยู่ได้เองครูไม่ได้ไปไหน นักเรียนไปไหนหมดแล้วนะฮะแต่ว่าครูก็ยังพิมพ์อยู่ที่เดิมเนี่ยนะฮะครูเหมือนเรือจ้างคือมันอาชีพมันดูมันมันมันแบบโอ้น่าเศร้าสร้อยเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยต้องกลายไปอย่างนี้ไปถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่เราต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุด เราต้องยกระดับตรงจุดนี้ได้แล้วมันไม่สามารถจะแก้แบบประเภทพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินทำทันทีมันต้องมีนโยบายแบบเบ็ดเสร็จ มันต้องมีการเข้าไปจัดการได้ทั้งหมดถูกไหมฮะจัดการให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วพูดเราให้มันเป็นจริงสักทีหนึ่ง แล้วครูที่ดังๆเนี่ยก็ต้องไปดิ้นรนกันเองหมดไปสอนพิเศษไอ้ครูสอนพิเศษใช่ไหมนั่นก็ไปสร้างรายได้เป็นพิเศษได้หมายไปโอ้เปิดมากมายแต่วันนี้พอโลกมันถูกเปลี่ยนไปครูสอนพิเศษก็ถูกเปลี่ยนไปแล้วเพราะเดี๋ยวนี้มันสามารถเรียนออนไลน์เรียนอะไรกันได้หมดถูกไหมฮะ แล้วท่านนึกถึงภาพวันนี้สิครับ พอมีโควิดขึ้นมาปั๊บครูต้องสอนแบบลักษณะออนไลน์ก็ตามมีตามเกิดกันอีกครับเห็นไหมฮะไม่มีเครื่องมือขึ้นมาครูก็ไม่พร้อมความรู้ทางด้านไอทีก็ไม่ค่อยมีเด็กๆเผลอๆมันจะเรียนรู้มากกว่าอีกแล้วบางทีพอถึงเวลาครูคนเดียวรับผิดชอบนักเรียนทั้งหมด เราถึงเวลาสอนออนไลน์นักเรียนเข้าได้เข้าไม่ได้ครูเข้าไม่ได้ทีเดียวพังหมดเลยครับระบบสอนถูกไหมฮะวันนี้ก็พังใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางทีเราไม่ไปเติมอาวุธให้กับครู เนี่ยอย่างเช่นการเรียนออนไลน์เนี่ยได้มีการอบรมหรือให้ความรู้กับครูในเรื่องของทักษะของการใช้คอมพิวเตอร์เทคโนโลยีเหล่านี้พอหรือเปล่า ไปเอาตามมีตามเกิดทักษะแต่ละคนยิ่งครูอายุมากๆใกล้เกษียณเนี่ยนะครับว้ายไม่ไหวแล้วไม่รู้เรื่องแล้วเข้าอะไรก็ไม่ถูกถูกไหมครับแต่ด้วยสถานการณ์กดดันต้องให้ออนไลน์ฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยเราก็น่าสงสารอาชีพครูหมดเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มต้นให้เป็นเรื่องเป็นราวเราจะพัฒนาประเทศเราให้ประเทศเราเนี่ยมากกว่าเดี๋ยวจากตรงนี้ครับ อันนี้ก็ชัดเจนใช่ไหม นี่มันมีเรื่องตลกที่เขาเล่าให้ฟังเขาเรียกสนุกสนุกโจ๊กมีมีคนถาม นักเรียนก็ไปถามครู นักเรียนไปถามครูว่าครูครับ ทำไมมันแบบว่าวิชาหนึ่งก็ครูคนหนึ่งวิชาก็ครูคนหนึ่งวิชาหนึ่ง ครูก็ก็ตอบไปแบบตื้นๆว่าเนาะนักเรียนเอ้ย หนูเอ้ยมันไม่ได้หรอกคือมันแต่ละคนเนี่ยมันต้องเก่งไม่เหมือนกันเช่นคณิตศาสตร์เช่นฟิสิกส์เช่นสังคมเช่นวิทยาศาสตร์อะไรกันแล้วแต่เนี่ยเพราะนั้นวิชาหนึ่งก็ต้องครูคนหนึ่งวิชาครูคนหนึ่ง นักเรียนก็เลยถามครูอ้าว แล้วที่นักเรียนคนเดียวอะทำไมต้องเรียนทุกวิชาล่ะครับ ปรากฏเออครูชักไปไม่ถูกเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะเพราะนักเรียนต้องมีภาระในการเรียนทุกวิชาและต้องท่องจำให้หมดมันก็เลยเดือดร้อนกันทุกฝ่ายถูกไหมฮะ คำแนะนำวันนี้อยากจะบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องจัดการพวกนี้ครับ นะเราต้องแก้แล้วผมคิดว่าเราพูดเรื่องนี้กันมาเยอะแล้วจนกระทั่งมันผ่านไปหมดเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเนี่ยไม่รู้กี่คนแล้ว นะไม่รู้กี่คนแล้วเนี่ยรัฐมนตรีใหม่ก็เดี๋ยวนะฮะก็พวกเราก็จะได้ยินอีกแล้วแล้วรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเนี่ยบางทีก็ไม่ได้เป็นนักการศึกษาจริงๆนะ เข้ามาด้วยโควต้าหรืออะไรกันแล้วแต่ท่านนึกดูนะฮะ ไอ้นี่มันมาด้วยโควต้าฮะเพราะว่ายังยังตอบไม่ถูกเหมือนกันแล้วรัฐมนตรีเข้ามาเราจะได้ยินอย่างนี้นะโอ้ยมีมิติใหม่แล้วจะต้องแล้วอันหนึ่งในการที่นะฮะรัฐมนตรีเข้ามาคือการปฏิรูปการศึกษาและการเปลี่ยนแปลงเรื่องครูเราจะได้ยินตลอดตอนเริ่มต้นนี่โอ้โหคึกคักมากเลยนะทุกคนนี่อย่างนี้อย่างนี้แต่ละสักพักก็เงียบอยู่เหมือนเดิมฮะ ทั้งทั้งที่เงินก็มีอยู่เยอะแยะ เงินก็มีอยู่เยอะแยะเป็นงบประมาณที่มีมากสุดเกือบห้าแสนล้านต่อต่อปีฮะงบประมาณเนี่ยนะฮะแล้วก็จ่ายกันไปเสียค่าเรียนที่บอกว่าเรียนฟรีที่ผมบอกอะเป็นค่าหัวให้กับเด็กโรงเรียนทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ต้องหาทางที่จะต้องให้ได้ค่าหัวของนักเรียนมากสุดเพราะไม่งั้นโรงเรียนก็จะเจ๊งโรงเรียนก็ค่าใช้จ่ายไม่พอเพราะโรงเรียนมันมีขนาดนะมีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดใหญ่พิเศษแล้วคนเหล่านั้นก็เป็นผู้อำนวยการเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากจะดำรงความเป็นผู้อำนวยการเพราะตำแหน่งผอ.นี่เป็นตำแหน่งที่โอ้น่าสนใจมากทุกคนอยากเป็นผอ.และผอ.ไม่ใช่เป็นง่ายๆเพราะมันเป็นโรงเรียนเล็กถึงจะได้ขยับขึ้นโรงเรียนกลางแล้วต่อไปถึงจะได้ขยับขึ้นโรงเรียนใหญ่แล้วถึงขนาดใหญ่พิเศษแล้วโรงเรียนไหนเป็นโรงเรียนใหญ่พิเศษก็ต้องมีนักเรียนเยอะเป็นพิเศษแล้วนักเรียนสมัยนี้เด็กมันเกิดน้อยต่อไปนี่มันก็เดือดร้อนกันหมดแล้วเนื่องจากว่าเด็กมันเกิดน้อยไม่ค่อยเกิดเพราะนั้นอยู่ๆเด็กมันหายไปต่อไปเนี่ยมันจะแย่งเด็กกันหลายโรงเรียนก็ทนไม่ได้ก็ต้องปิด ต่อไปนี้เราจะได้ยินโรงเรียนปิดตัวหรือบางทีก็เกิดการควบรวมกันเอาครูก็เดือดร้อนกันอีกนักเรียนก็เดือดร้อนกันอีกเห็นไหมฮะมันมีแต่เรื่องตามกันมาหมดเลยผมถามสักนิดว่ามาถึงวันนี้มีใครจับปัญหาที่มันบูรณาการพวกนี้เข้าด้วยกันไหมครับ ไม่มีฮะ แล้วผมก็ยังไม่เห็นรัฐมนตรีคนไหนที่พูดแล้วได้ทำทำแผนให้มันเห็นให้มันชัดเจนถูกไหมครับนี่จะเรียกร้องกันหน่อยว่าอยากจะเจอซะหน่อยคนที่มันทำจริง คนที่มันทำจริงผมนี่ผ่านกันมานานถามหลายคนท่านจำรัฐมนตรีศึกษากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาที่อยู่ในดวงใจได้ไหมครับว่าคนไหนคือสุดยอดก็จดจำได้เลยเนี่ยมีไหม ใช่ไหมท่านจำอะไรได้บ้างมันเปลี่ยนกันจนกระทั่งเฮ้ยคนเข้ามาตามโควต้าเนี่ยนะ ใช่ไหมอย่างเงี้ยเอามีใครเป็นรัฐมนตรีในดวงใจขออนุญาตพลพูดแบบคนโบราณอย่างผมหน่อยนะฮะ ผมจะจำได้คนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกับพี่แอ้ด้วยนะฮะ รัฐมนตรีคนที่จะจดจำได้แม่นเลยนะตั้งแต่ผมเด็กๆคือ หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลอย่าง หลายคนที่ดูรายการนี้จะนึกไม่ออกแล้วมันคืออะไรนะครับเห็นไหมฮะเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่รู้จักแล้วหลังจากนั้นมาผมก็ยังไม่เห็นรัฐมนตรีคนไหนที่มันคือนักการศึกษาและยิ่งโลกวันนี้ที่เขาจะแข่งกับใครต่อใครได้เนี่ยมันเรื่องอยู่ที่เรื่องของการศึกษา เราต้องการให้คนไทยฉลาดใช่ไหม เราต้องการให้คนไทยเราเก่งขึ้นไหมมันต้องเริ่มจากตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นครูนี่แหละครับคือจะกำหนดและถ้าเรายังรอให้เวลามันผ่านไปเราจะแย่ลงแย่ลงไม่ใช่เดินไปข้างหน้ามันจะถอยหลังโดยปริยายเพราะคนอื่นเขาจะยกกันขึ้นมาทั้งหมดครับ เพราะได้คำพูดที่ว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังฮะ มันก็ชัดเจนฮะ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะหันไปมีแต่คนอยู่ข้างหน้าเราหมดครับถูกไหมครับก็นี่ไงฮะไม่มีใครอยู่ข้างหลังเลยอ้าวนี่ไม่มีใครตามหลังกูเลยเมื่อตะกี้ผมบอกแล้วอันสิบประเทศของนะครับ เอ อี ซี หรือประชาคมอาเซียนเราอยู่อันดับแปดอันดับเก้าเลยอีกหน่อยไม่มีใครอยู่ข้างหลังครับเพราะเราจะอยู่อันดับสิบแล้วครับนี่ไงครับ อย่างนี้เหรอครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ครับต้องช่วยกันวาระของเราคือการยกระดับครูแก้ปัญหาทางการศึกษาครับช่วยกันนะครับเรียกร้องนะครับรัฐมนตรีศึกษาท่านต้องมีสัญญิงสัญญา ต้องรับปากต้องทำต้องประเมินออกมาอย่าทำแบบรูปแบบการเมืองเอาแบบจริงๆคิดแต่ปิ้งปังปิ้งปังทำโครงการนั่นโครงการเลิกกันสักทีไอ้ประเภทแค่เรียกว่าทำแบบกิจกรรมเป็นอีเวนต์นะเอามาเดี๋ยวจะให้ครูทำนั่นทำโถ่เอ้ยมันไม่ได้แก้พื้นฐานทั้งหมด ที่ผมเล่าให้ท่านฟังตั้งแต่คุณภาพของคนที่เข้ามาเรียนครูระบบของการใช้ชีวิตของครูผลตอบแทนให้กับครูถูกไหมครับแล้วก็เตรียมพร้อมให้ครูสามารถเปลี่ยนตัวเองได้เพราะโลกยุคใหม่มันต้องการสิ่งที่มันเปลี่ยนให้ครูไม่ได้อยู่ในกรอบเดิมๆที่ท่องจำแบบเดิมๆให้ครูมีความคิดให้มันมี thinking skill เพื่อให้สอนให้นักเรียนรุ่นใหม่ยุคใหม่มันเรียนด้วยความคิดอันนี้คือหัวใจสำคัญที่จะนำให้เราประเทศเราทะลุมิติไปสู่ที่จะเกิดการแข่งขันได้ บอกได้ชัดเจนนะครับว่าประเทศเราแข่งขันได้หรือไม่ได้ มันอยู่ที่คุณภาพของครูครับ อยู่ที่ความสามารถของครูครับอยู่ที่คุณภาพของการศึกษาครับและเป็นการแข่งขันในระยะยาวด้วยเพราะฉะนั้น คำถามที่บอกว่า ครูไทยสู้กับคนอื่นได้ไหมคำตอบคือสู้ได้ แต่วันนี้พูดตรงๆสู้ไม่ได้ครับ ถ้าไม่แก้ไขยังไงก็สู้ไม่ได้ครับเหมือนนักกีฬาเรารู้ก็ลงไปแข่งเมื่อไหร่ก็แพ้นะครับแล้วก็จะแพ้ถอยไปเลยเพราะว่าไม่รู้ทำยังไงฮะภารกิจมันเป็นอย่างนี้หมดพูดอย่างนี้เพื่อจะบอกให้เราไม่ได้มาทำให้มันเกิดความรู้สึกหดหู่เกิดความรู้สึกเราต้องเอาความรู้สึกนี้มาย้อนกลับแล้วให้มันเป็นวาระแห่งชาติที่เราต้องจับให้มันถูกต้องแล้วแก้ไปด้วยกันเพื่อให้เด็กไทยเป็นเด็กที่มีคุณภาพ แค่เด็กไทยที่มันเกิดน้อยก็แย่อยู่แล้วครับ เราก็จะไม่มีคนอยู่ในแรงงานอยู่ในทรัพยากรที่เราจะใช้เกิดน้อยนี่ก็แย่ลงแล้ว แล้วเกิดน้อยยังได้คุณภาพที่มันน้อยจากการศึกษามันยิ่งแย่ไปกันใหญ่ไหมครับเด็กเกิดน้อย แต่เราทำให้คุณภาพทางการศึกษามันดีคุณภาพของครูที่ดีความสามารถที่ดีเราจะมีศักยภาพของประเทศเรามากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นครูไทยมันสู้ไหวแต่ต้องแก้ไขให้ได้ครับ